ถ้า free spin เข้าอีกเนี่ยได้หมุนอีก โอ้โห พูดแทนไม่คำ free spin เข้าอีกแล้ว คูณ10ถ้า free spin เข้าอีกผมได้เพิ่มอีก10หมุน สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมตาเบ้านะครับ วันนี้ผมมีเกมมาแนะนำว่า ชื่อเกมว่า Buffalo Win นะครับ จากค่าย PG Slot เหมือนเดิมนะครับ มาลองดูกันเลยว่า กระทิงตัวเนี้ยจะแจกดุขนาดไหนไปเริ่มกันเลย โอเคครับ ผมมีทุนมาวันนี้ 1,000 บาท เดี๋ยวผมต้องหาเงินไป hang out นิดหน่อยเรามาลองดูเลย เอา bet ละ10 บาทก่อนละกัน ไปหมุนก่อนเลย1ที ดูซิ มีอะไรไหมคิวเข้า2โอ้คิวกี่ตัว11ตัวครับ ได้คูณครับ คูณอีก2โอ้โห ผมบอกเลยว่า แค่หมุนแรกเนี่ย ก็ได้มาแล้ว44กำไรแล้วอ่ะ30กว่าบาท free spin 2 free spin อีกไหม free spin 3 free spin อีกหรือเปล่า โอ้โห โอ้ดีจัดผมบอกเลย เนี่ย ถ้าอยากแบบ เข้าแบบเนี้ย หรือว่าแบบ free spin เข้าดีเนี้ย เข้ามาเล่นได้เลยที่เว็บเนี้ย ผมบอกเลยเว็บเนี้ยดีจัด มีโปรโมชั่นเยอะมากมายเลยนะ แบบใครอยากแตกเยอะๆ แตกดีๆเนี่ย ผมว่าเว็บเนี้ยตอบโจทย์ของนักลงทุนเลย แบบที่อยากลงทุนเล่นอะไรเงี้ย เพราะว่าเว็บเนี้ยดีไม่มีล็อกยูทแน่นอน ผมการันตีได้ โอ้โห คูณ4แบบนี้ เฮ้ย เกินไป อันนี้แค่ bet ละ10 บาทนะเนี่ย ผมกำไรอีกแล้ว โอ้โห นี่ยังเหลือหมุนอีก8หมุนนะเนี่ย ผมกำไรแล้วอะ240 บาท ทุกคน เฮ้ย เกินไปเปล่าได้ free spin อีกแล้วเหรอ โอ้โห โอ้โห ดีจัดเลย ผมบอกเลยเว็บเนี้ยดีจริง ไม่มีล็อกยูดอะโอเค นี่หมุนละ10 บาทแล้วเนี่ย โอ้ ได้หมุนอีก10เหรอ โอ้โห ผมบอกเลย โอ้โห ดีจัดเว็บเนี่ย โอ้โห โอ้ไว้เข้าอีกแล้ว ไว้เข้าอีกแล้ว เข้าแบบนี้ เข้าแบบนี้ อีกเท่าไหร่เนี่ย คูณ8แล้ว คูณ9ไปดิ คูณ10ดิ คูณไป10ไหม คูณ9ได้อีกเท่าไหร่เนี่ย200โอ้โห ผมบอกเลย โอ้โหเหลืออีกตั้ง15หมุนเนี่ยทั้งวันอ่ะวันเนี้ยผมบอกเลย กำไรเห็นเห็นน่ะ โอ้ใครบอกว่าใครแบบเล่นที่ไหนไม่แตกไม่เข้า free spin อย่างเงี้ย ผมบอกเลยมาที่นี่ดีกว่ามีโปรโมชั่นเยอะมาก โอ้คูณ10คูณ10แบบนี้ คูณ10แบบนี้ยังไงคูณ11เฮ้ยเกินไปเปล่าคูณ11นะเนี่ยคูณ12โอ้โห คูณเยอะจัดเป็นเท่าไหร่300วะเนี่ย372 บาทเฮ้ยโอ้โหวันนี้ผมมีเงินแล้วโอ้โหกำไรแล้วอะกำไรจะ1,000แล้วทุกคน เว็บนี้ดีจัดผมบอกเลย โอ้โห จะเข้าอีกวะเนี่ย free spin เข้าอีกแล้วโอ้ดีจัดผมบอกเลยดีจริง free spin เข้าอีกแล้ว โอ้โห คูณ13แล้วอะเอาไว้เข้า free spin เข้า โอ้คูณ14แล้วแบบนี้แบบดี แบบนี้ดี โอ้โห84เดี๋ยวคูณอีก14เอา ดีจัดคูณ15ทุกคนมันเกินไปเปล่า มันเกินไปเปล่า เกินไปจริงๆนะ ไปดิคุณยังคูณ15อยู่ คูณ16ไหมคูณ16จะมาไหมคูณ16มาแล้วคูณ17จะมาหรือเปล่าคูณ17มาแล้วคูณ18คูณ17ไปดิ คูณ17ไปดิโอ้โหกำไรเป็นพันแล้วกำไรพันกว่าบาทแล้วตอนนี้ กำไร 1,300 แล้วทุกคนผมบอกเลยดีจัด คูณ18มาแล้ว โอ้โหกำไรแล้วอะ แค่เนี้ยหมดละ10 บาท หมุนแรกก็เข้า free spin อย่างเงี้ยโอ้โห ดีจัดเลยที่เนี้ยผมบอกเลยนะ โอเคโอ้ไว้เข้า โอ้ไว้ใหญ่ด้วยหนักจัด คูณ19ไปดิคูณ20ไหม คูณ19โอ้ 1,102 บาทนะครับหมุน free spin รอบดี เคเยอะจัดผมบอกเลย จะเข้าอีกไหมคูณ20คูณ20จนได้ เย็ดเคผมบอกเลยดีจัด440 บาท800โอ้โห เกินไปไหมอ่ะ800เฮ้ย โอ้แตกดีจัดเลย โอ้โห ได้เงินรวมผมได้มา 3,374 บาทนะครับ โอ้โห ดีจัด โอ้ตอนนี้ผมกำไร 3,000 อ่ะกำไร 3,300 แล้วอ่ะ เคดีจัด ทุนแค่1,000 เดียวเองนะ โอ้โหไปลองหมุนเลยเพิ่ม bet ดีกว่า เพิ่ม bet ไปเลย bet ละ30ตอนนี้ผมได้กำไรแล้วเดี๋ยวถ้าสมมุติแบบ โดนคืนผมก็บอกเลยว่าโดนคืนผมก็จะพอเนี่ยตอนนี้ผมได้กำไรผมไม่ได้ซีเรียสอะไรแล้วไปเราหมุนต่อกันเลยดีกว่า จะเข้าเปล่า free spin จะเข้าอีกเปล่าอ้าวอ้าวกระทิงมาพ่อหนุ่มกระทิงมากระทิงเข้าแล้วคูณ2ไปสิ คูณ2ไปสิ A เข้าอีก A เข้าไม่ก็ free spin เข้า คูณ3ก็สวยอยู่ครับก็ยังกำไรอยู่เฉียบผมบอกเลย ต้องหมุนอีกแล้วแหละ ไป หมุนอีก ดูซิ free spin จะเข้าอีกเปล่า โอเคหมุนอีก ผมว่าแบบโอ้โหแค่ไม้แล้วก็หนักแล้ว ผมว่า ผมซื้อ free spin เลย10 bet ละ30ไปเริ่มหมุน10 free spin ไปเลย ไปเลย รู้สินี่หมุนที่8แล้วนะผมบอกเลย ดูสิจะเข้าป่ะซื้อ free spin แล้วเนี่ย J เข้าไปดิ J เข้าอีกดิ J เข้าอีกดิ free spin เข้าไปสิครับคูณ3อย่างนี้โอ้โห free spin เข้าอีกสิคูณ4ไปสิโอ้โหดีจัดผมบอกเลย free spin เข้าอีกสิโอ้ free spin เข้าอีกสิ free spin J เข้าโอ้ free spin เข้าครับ คูณ5แล้วเราได้ free spin อีก10หมุน เย็ดเคดีจัดผมบอกเลยที่เนี่ยดีจริง ไม่เชื่อเข้ามาได้เลยเข้ามาเล่นได้เลยผมบอกเลยโปรโมชั่นเยอะมากตอนผมเข้าไปครั้งแรกอะเยอะจัด โอ้โหไว้เข้าไปสิ free spin เข้าอีกแล้วไว้มาอีกแล้ว อะไรมาอีกไว้มา จะมีอะไรเข้าไหมให้ตื่นเต้นเพิ่มคูณหรือเปล่าเพิ่มไปสิครับเป็นคูณ2จะคูณ3ไหมคูณ3ผมว่าคูณ4อีกคูณ4อีกเพิ่มอีกคูณ5คูณ5ไปดี เพิ่มอีกว่าคูณ6ครับ เอเคดีจัดผมบอกเลยที่เนี่ยดีจริง คูณ7 7K ที่เนี่ยดีจัดเลยนะผมบอกเลย ไม่เชื่อแบบเพื่อนๆลองเข้าตามผมได้เลยนะเข้าลองมาเล่นตามผมได้นะผมตาเบ้านะครับรับประกัน เคดีจัดผมบอกเลย ไว้ไปดี เข้าอีกแล้วคูณ8ครับ คิงคิวเข้าอีกแล้วคูณ9โอ้จบที่คูณ9ก็สวยๆนะครับปิดแบบสวยๆเลย ปิดเป็น864 บาทนะเพื่อนๆ เคดีจัดยังเหลืออีก5หมุนอะ ถ้า free spin เข้าอีกเนี่ยได้หมุนอีกโอ้โหพูดทันไหมครับ free spin เข้าอีกแล้วคูณ10ถ้า free spin เข้าอีกผมได้เพิ่มอีก10หมุนเลยนะเนี่ย โอ้โหไม่เข้า ถ้า free spin เข้าอีกเนี่ยโอ้โหผมได้หมุนฟรีอีก10หมุนเลยอะเพื่อนๆเหลืออีก2หมุนแล้ว โอ้ไว้เข้าแบบนี้ไว้เข้าแบบนี้ดีจัดผมบอกเลยคูณ11 12แล้วแหละ คูณ11 12ต้องมา อ๋อคูณ11ครับเพื่อนๆ โอ้โหกำไรแบบกำไรเห็นเห็นอะ แค่นี้แค่ bet ละ30อะเนี่ย โอ้โหนี่แค่ bet ละ30อะเนี่ย โอเค ดีจัด อ่ะ9ไปดิไว้ไปต่อดิคูณ12ไปดิคูณ12แล้ว คูณ13ดิ คูณ13เท่าไหร่ ไปอีกป่ะ โอเค ผมได้กำไรมาอีก 2,685 บาทนะเพื่อน เอ็ดเค ดีจัด ผมยังเหลือ free spin ที่ผมซื้ออีก6หมุนน่ะ K เข้าอย่างนี้คูณ2ไปดิ free spin เข้าอีกแล้ว free spin ไหมผมจะได้อีก10ป่ะ ได้อีก10หมุนป่ะ Q เข้าครับโอ้ ก็ยังกำไรอยู่โอ้โหกำไรเยอะจัดตอนเนี้ย กำไรแบบกำไรเลยอ่ะ K ครับ K เข้า K เข้าอย่างนี้ Q ทำไมไม่เป็น K นะ เอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อยสิ A มาJ มา โอ้โหมีป่ะ free spin เข้าป่ะ free spin เข้าแล้วผมบอกแล้ว free spin ต้องมา free spin อีกป่ะโอ้ free spin ไม่มา โอเค ว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วนะ ผมได้กำไรมาเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้โหผมได้กำไรมา 6,131 บาทอะเพื่อนๆแบบของจริงมากผมบอกเลย แต่ถ้าอยากแตกแบบเนี้ยหรือ free spin เข้าเยอะแบบเนี้ย เข้ามาเล่นเว็บนี้ได้เลยนะเว็บเนี้ยบริการดีมีโปรโมชั่นเยอะใครอยากแตกดีๆแบบเนี้ยลองเข้ามาดูกันได้เข้ามาเล่นกันได้นะครับผมบอกเลย งั้นคลิปเนี้ยผมเอาไว้แค่นี้แล้วกันตอนเนี้ยผมมีเงินไป hang out กับเพื่อนๆแล้ว ตั้ง 6,000 กว่าบาท See you จ้า บ๊ายบาย
Lost in the sound, sound, into the light now. Lost in the sound, sound, into the light now.